มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อย่าทำอีกเลยนะครับ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์โพสต์เตือน วันที่ 3 มกราคมที่ Facebook Page บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้มีการโพสต์เตือนคนที่นำภาพไปแอบอ้าง โดยระบุว่าอย่าทำแบบนี้เลยครับ อย่าหลอกลวงประชาชนโดยการหากินแบบนี้ครับ ผู้หญิงในรูปที่ยืนคู่กับผมถ่ายรูปร่วมกันตอนไปเบิกเงินที่ธนาคาร เพื่อถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานในการรับเงินในแต่ละครั้ง โครงการช่วยเหลือน้ำท่วมที่อุบล ผมจะเรียกเขาซออิง ซึ่งเป็นภรรยาเฮียโต้เจ้าของโรงแรมวิจิตรพร ที่พวกผมได้เข้าไปพักอาศัยช่วงน้ำท่วมปี 2562 ทั้งสองสามีภรรยาเป็นคนที่ดีมากๆ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทุกๆอย่างกับทีมงานร่วมกตัญญูและอีกหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ผมต้องออกมาขอร้องให้หยุดการกระทำแบบนี้ เพราะไม่อยากให้พี่น้องประชาชนหลงเชื่อในสิ่งที่พวกคุณหลอกลวง สงสารพวกเขาเถอะครับ แค่นี้มันก็วิกฤตกันอยู่แล้ว อย่าซ้ำเติมพวกเขาอีกเลย การเอารูปภาพของผมไปทำแบบนี้ถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์ โดยที่ผมไม่ยินยอม การหลอกลวงประชาชนจำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับไม่เกิน 100,000 บาท และยอมความไม่ได้ ผมขอร้องนะครับ ช่วยกรุณาไปลบออกนะครับ อย่าทำอีกเลยนะครับ ปีใหม่แล้วผมไม่อยากทำบาปกับใคร แต่ถ้าต้องทำจริงๆ ก็คงสุดแล้วแต่เวรกรรมครับ เพื่อนๆครับ อย่าได้หลงเชื่อกับคนเหล่านี้นะครับ เราเกิดมามีทุกอย่างเหมือนกันคือครบ 32 ส่วนเรื่องรวยจนอันนั้นขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน หากินอย่างสุจริตดีกว่าครับ ไม่เป็นบาปด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก .com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ